ต้นกระทันอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋า สบายดีเด้อจ้า สบายดีกันสู่หม่องสู่บ่อน เพราะว่าอยู่ไสพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกล โห หอบกันมาแต่ไสพี่น้อง มันแดด อันนี้กับพี่น้องจ๋า ทักทายสบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย มุทิตา มีแต่บักไก่ บักเดียวบ่ได้ไป อาหารแลงอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไร ตุยา อีโลน อีโลน ซื้อส่งใหม่พี่น้อง บ่มีคำว่าบ่มีสำหรับลูกพี่น้อง บ่มีก็ต้องเซ็น เพราะว่าลูกไม่มีอะไรจะนุ่ง แม่ซักไม่ไหวพี่น้อง บ่ระยะห่างพี่น้อง มื้อนี้บ่พาว แน่ หม้อพดแล้วจ้า ซีมก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าปรุงจะต้มอ่อมไว้ให้มันเปื่อยแล้วแหละ อย่าเข้า ป้าแม่สมแห้งได้แม่ ใส่เครื่องสตันอีกแห้งกระสม ของใส่อันใบอันนั้นแหละ ใบอันนั้นก็ใส่ยำไปบักหลายหนึ่ง ยายเร่งนะพี่น้อง อยากเข้า อ่ะ ปลาแดกสูตรนี้ขอไม่ตองนะจ๊ะ นี่พี่น้อง เพราะว่าเอาน้ำมาได้ ห้ามบ่ได้เอาตอน ยายเร่งแล้ว แกงไก่เด้อพี่น้องเด้อ ลืมนำเสนอเมนู แกงไก่ใส่เครือสตัน เครือสตันนี่มีแต่อยู่โคกอยู่ป่าพี่น้อง โอ้ น้ำก็หลาย สดน้ำพี่น้อง ตอนน้อยๆ น้ำหลายๆ เฮ็ดได้ไก่สองขาพี่น้อง สองครัวเฮือน คนรวยก็เพื่อเฮานี่ คนจนบ้าง คนรวยเลย มีกินจนเหลือใช้เหลือจ่ายเนาะพี่น้อง เราคนบ่มีเลย สองครัวเฮือนก็กิน หม้อคาดเดียว ผักเครือสตันเฮาก็เอาลงเลยเลยพี่น้อง กินไปตามธรรมชาติบ้านเมือง น้ำหลายเลยยายเอ้ย ใส่น้ำหลายๆ เอา อันนี้เครือสตันเลยจ้ะพี่น้อง เคยได้กินบ่ อยู่ภาคอีสานคือสิมีอยู่ ถ้าอยู่กรุงเทพฯหรือประเทศอื่นก็สิหาบ่มีดอกพี่น้อง คันอยู่เมืองนอกกับผู้ใดพื้นฐานเป็นคนลาว เคยอยู่ใหญ่แน่จังไปก็สิเห็นพี่น้อง หากคันอยู่ในเมืองแน่ก็บ่เห็นจ้อย มันเป็นยางพี่น้อง สำหรับอันผู้ที่ให้น้ำนมลูกนะ กินอันนี้ก็ได้พี่น้อง บ่หาแต่ปี ตัวนี้ก็ได้ โอ้เยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า รอหมอโพดใช่แล้วว่าพามัน บ่มีความพอดีสำหรับมนุษย์เราพี่น้อง โอ้ โอ้ ระวังเด้อเจ็บเด้อยายแม่เด้อ บ่นูไปหอบคอกแล้วนะ ซิมได้ เสนอเมนูแลงแกงไก่ เอาสิบ่ใส่แป้งนัวเพิ่ม ยังได้เพิ่ม โอ้ สมเว้ย สมคักเว้ย ผักนางตู่มาเลย พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ สำเร็จแล้วใส่ผักนางตู่ก็โอเย คิด คันสิบ่ใส่ส้มตำอิดก็บ่ได้เนาะ ว่ามันก็คาว หายมันนี่ พ่อมันยังบ่มาอยู่ซ้ำ โอ้ย ตัวนี้ลงไปจังหอมคือแกงไก่คักบาดนี้ เป๊ะเวอร์เลยพี่น้อง ไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้า ชิมอีกบาดรอบพี่น้อง หากาผักนางตู่ลง มาตากินหรือยายได้แล้วได้ นี่แหละพี่น้อง เฮาต้องได้เฮ็ดกินตะเวียงตะเวน เพื่อยาย เพื่อสองตายาย ข้าวกะนึ่งตะเวน เอ้า เปิดกล้องปาไว้พี่น้อง สิได้นำตัดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งยายเลียบกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนพ่อมื้อนี้ค่ำคู่มื้อเลยเนาะ นี่แหละพี่น้อง ตะเวน เอาออกซะแล้วไหมเนาะ ยายเราต้องกินข้าวตะเวน คือเฮาผัดเพื่อพ่อเพื่อผัวแล้ว ดึกดื่นเทื่อ เรากินแล้วจากนี้ยังบ่ได้เฮ็ดกินทางนี้นะ <coughs> ก็เลยบ่ได้เข้ากินข้าวพร้อมกัน
จามเลย เพราะว่าเป็นหวัดเป็นที่สั่งอันนี้นะ สบายดีพี่น้อง
บ้าแม่ เบิ่งหนึ่งรอบ เบิ่งหนึ่งอันนี้
เอา เอา เอามึงแขนขึ้นเอา
พี่น้อง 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 พี่น้อง
คือมาเก่ง
พี่น้องเบิ่งแน่พี่น้อง ช่างคือมากระดอแท้นะ
แขนขึ้น
หึ ตาจอยนะฮะ ก็มาแต่เวียกแต่ละมื้อนะ ทางนี้นั่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่านั่นกินข้าวแล้ว ให้เบิ่งนางมุกนะพี่น้องผู้ มันสิได้ระวังมันเจ็บ ยังคือถอดสนอกมาแตะไกล แกงไก่แกงกินมันบ่ได้กิน แกงไก่เข้ามาได้สองขา ยันบ่พอกินแล้วแกงอีกบ่ยาย
เป็นหยัง
ปลาหั่นแหละ
แจ้งแล้วพอแล้วใช่ไหม
แกนบ่
ยังหลงมันเหลือกินยังเหลือจงยังไม่รู้ ไปกินมา
นี่
ไปใส่อยู่กัน
อันแกงก็สิเฮ็ดเลย โอ้ย หากมันสิแล้วหรือบ่ก็บ่ฮู้เด้อตัวนี้ก็สิมีน้ำยานางพร้อม
มาใช่ไหม
มาเลยตะเกียว
นี่เขาอะ บ้านเป็นวัดบ้าไปแล้ว
อย่าพาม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 าเสียดกินต่ออีก
อืม เออ ไง
บ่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 
เดี๋ยวท้องหนาเห็นไหมแบบ
เอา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 เป็นยังยายคือยายแล้วเอาหัวบอก
เดี๋ยวท้องหนาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวจงหนาเข้าไปเอาออกแล้วเพราะมันหันแล้วมันบดอ่ะเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมพี่น้อง
เดี๋ยวท้องหนา
แมม แมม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  แมม
สิกินบ่ ฮะ อะไรนะ
อีหมูอยู่นะอีหมู
แกงไก่นี่มันจะแกงปลา อืม อันนี้มันถือไข่นะจ๊ะ ที่มันคือแกงปลา มันกินยี่น้ำจะนั่งแกงกัน
เออนี่นั่งแล้วมันจะแซ่บเลยนะจ๊ะ
ได้ไหมไปดูแกงปลา
สิกได้อยู่ทุกมุม
อย่าอันนี้สอง เราอย่าอันนี้อันนี้สอง
เออมันแดดเนาะ ปกติพี่น้องนั่งกับสีหายอยู่ข้างๆแบบนี้แหละ หมูเอ้ยมาลิดน้ำนองนะหมู
คือมาเอิ้นม่วนแท้เด้หมู่เอ้ยเอิ้นมึงน่ะ
หากคนตอบหับตีเนาะ กลิ่นก็อีหมดเซย
อ๋อ
หมุกเอ้ย หายเลยได้บาท
เอาแล้วบาดนี่
บ่แล้วดอกเห็ดกิน
บ่เอาก็เจ็บบ่เจ็บก็หายแล้วมัน
แม่สิคั่วปลาก่อน เอากินนมแล้วสิมาคั่วปลาใหม่นี่ น้ำยานางพอเป็นพิธี
นี่นะพวก
พอน้ำเนพอน้ำเนพอน้ำเน พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่พอแล้วพอแล้ว พี่น้องจ๋า ลูกหายกันแลหนาแลลังพี่น้อง ปรุงน้ำมันก่อนก็ได้พี่น้องสืบต่อเด้อพี่น้องยิ่งแม่กินข้าวกับแกงไก่เฮาก็สิมา แกงปลาต่อพี่น้อง เผ็ดโพดบ่จักเด้เนาะ น้ำน้อยบ่วะสิไปเติม น้ำก็ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าผัวเขาเป็นคนมักสดน้ำ สืบต่อพี่น้อง อันนี้คือ แม่ครัวประจำบ้านพี่น้อง สี่คนกับสี่เมนูพี่น้อง สี่คนน่ะสามเมนูเนาะ เฮาก็ทำแม่เนี่ยกินหยังก็ได้ส่วนผัวกับพ่อนี่พี่น้องกินยาก สองคนนี่กินยาก พ่อเฒ่ากินแนวหนึ่งลูกเคยกินแนวหนึ่ง ถ้าน่าบ่ยากลูกนะ ขนาดยากลูกพี่น้อง ถ้ากินน้ำข้าวน่ะบ่ได้ดอกน้ำผัวกะ ผัวกินบ่ถือสูตร ปลาแดกเลยพี่น้องอันนี้ เฮาปรุงก่อน มี แกงไก่น้อยเดียวยันบ่พอกินพี่น้องเพราะว่าสองเฮือน หมอกำลังสดพี่น้องเราจะเอาปลาลงเลยพี่น้อง เอาปลาลงไปหมอหยุดบ่พี่น้อง เราก็ต้องใส่ลงไปเลยได้พี่น้อง เฮาเฮ็ดเฮาต้องยีนำไปนางใส่พี่น้องบ่อยากกินอัน <coughs> คันกินใส่บ่ใส่น้ำยานางก็ได้อยู่ แต่มันบ่อยากอันปานใดพี่น้องบ่อยากแซ่บ เคยเลยนะว่าจังหนึ่งกะ ลูกก็บ่อยู่พี่น้องไปเอาหายกับพ่อปานนั้น บ่อยู่น้ำพายคันคำสำนีมาแล้วบ่อยู่ <coughs> กำลังฝดพี่น้อง มันลงคลิปอยู่กับมันเบิ่งให้เด้อพี่น้อง รายได้โคตรหูแห้งพี่น้องเอ้ยจักเสียอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมคลิปแต่จนจบบ่ขาดโฆษณาให้แน่พี่น้อง สมยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดแหละแล่นหน้าแล่นหลังเฮาก็จนสิเป็นวินจนเป็นวินพี่น้อง จนเป็นวินเว้าหลาย บ่ได้พักพี่น้องเอ้ย แล่นใส่หันใส่นี่ตลอดงัวงัวมอมอเฮ็ดคลิปเฮ็ดเคิบ โถก้นหมอข่อยขาวๆพัดขาวเลย มาเอาพื้นใส่ให้มันดำบัดนี้ แกงปลาขะแยงพี่น้องปลาเซซื้อมีแต่ซื้อของกินก็โอ้ยพี่น้อง หาเงินก็ซื้อ หาเงินได้ก็ซื้อกิน
เยี่ยมเยอะเลย
มีอยู่ติ
พัดต้องโบค่ะ
เอาโรเดอร์แกงไก่นะ เฮ็ดได้ไหน
ไอ้สิพัดพวกโก้
อ๋อทางนั้นผัดบง
ตัวสิพัดบ่
โอ้นี่ยังสิบ่แล้วแล้วนี่นะ คันบ่อยากลูกนะบ่ว่า คันบ่อยากลูกก็ ข้า ทาบักสุ่มพู้นแล้ว หรือมึงเสียดเองมึง
ยังไอ้สิเฮ็ด
เออ ตักขึ้นโลดแกงไก่นะ แล้วนี่กูก็สิอัน ขอตัวไปอาบน้ำก่อนมัน
จะท่านได้ตักเอาบ่
บ่มีแต่อีพ่ออีแม่กิน แกงกับแกงใส่น้ำยานางได้นี่ได้บ่ได้แกงน้ำทาได้ หอมหมักบวบ
จงไว้ถ้วยหนึ่งนะ
เออไว้ถ้วยเดียว
เด็ก
ตักไว้โลดตักใส่ถ้วยน้อยน่ะไว้โลด
คนถ้วย แกงไก่บ่นี่
แกงไก่อีแม่กินน่ะตักใส่โลดซุปเอาบ่แกงปลานี่ คันสิไว้ปั้นมื้ออื่นก็ไว้ปั้นมื้ออื่น
ไว้ปั่นมื้ออื่นลูก
กูก็แกงไว้เพื่อว่ามื้ออื่นตอนเช้าพออีหมู่ไปเวียกบ่ทัน สิกินอันนั้นแหละกูก็ไว้ปั้นมื้ออื่นนี่ก็ กินหยังก็แล้ว ไว้ปั้น
<coughs> ข้าวเจ้าก็บ่มี
โอ้ยข้าวหุงนี่น่ะข้าวเจ้าเบิดซะบ่
ยังมีอยู่
โอ้ยคันซ้ำงุ้มไว้นั่น
<coughs> โอ้ยให้ร้อยหุงข้าวก่อนจ้ะ กูรู้ว่ามันเบิด พัด
เออข้าพเจ้าเขาว่า ตีป้ายไก่กินวัด
โอ้ย
พอพี่น้อง
บริตักเอาตอนบริตักเอาผัก
พอปลาแดกเอาโหลดได้แต่ป้าว่าพี่กูถ้วยหนึ่ง ตื่มแป้งนัวก็ได้พี่น้องเด้อ
เขาใส่ขาครับ มามันติกูสิหอยข้างมันลูก
คนหลายบ่ได้พี่น้องปลาสิเปื่อย เฮ็ดพี่น้องเฮ็ดไว้กินมื้ออื่นสะดวกมื้ออื่นมาแลบ่ทันผัวไปเวียกไปงาน แล้วแล้วแล้วจะนอนแป๊บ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 โอเยโอเย แต่สิได้ไปอาบน้ำซะเนาะ อยู่น้ำครัวนี่มันอุ้มต่อบ่ได้แล้วนี่คันบ่ไปชำระก่อน
ไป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 
ไงแมงมุม
มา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 ชมมาเอาเลยดิชมมาเอาเลยเธอคนในชม น่ะกูบอกให้ใช่หรือบ่
บ่อยู่พี่น้อง จะมาหากระโปรงพี่น้องเบิ่งถาเด้อ เบิ่งหมอถานี่เด้อพี่น้องเด้อ เสเด้อเสเด้อ โอ้ยน้ำนี่ก็บ่ได้เปิดมาไว้ แล้วแล้วแล้วอาบน้ำ แม่อาบน้ำนะบ่ได้ยากลูก ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ ลูกไห้แล้วไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ
แจ้ง